ถ้าหยาดเข้าโรงพยาบาลแล้วหยาดเป็นอะไร
หยาดเป็นประธานครับ
ว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
ถ้าจะบ้า
มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มดทรยิต
ปลาช่อนเป็นลูกใคร
ไก่แก่เพราะไก่แก่แม่ปลาช่อน
ไก่อะไรเป็นฆาตกร
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
แล้วถ้าหายใจไม่ออกคุณต้องทำยังไง
หายใจเข้าสิครับ
ทำไมแปรงสีฟันถึงหาย
เพราะสบู่ลัก
ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้
ปลาหัวเจ้าอาวาส
ปลาอะไรสุภาพที่สุด
ปลาครับ
แล้วถ้าช้างเดินลงมหาสมุทรแปซิฟิกจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ช้างก็เปียกอะสิ
มดอะไรเอ่ยใหญ่กว่ามดเอ็ก
มด เอ็กซ์ แอล
อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา
ไดโนอาทิตย์
หมาอะไรแสนรู้
เรื่องนี้คงต้องไปถามแสนเพราะว่าแสนรู้
เอ่อถ้ารถชนกับเรือจะเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นไปไม่ได้
เอ่อปีอะไรมีหลายสีเหรอครับ
ปีโป้
แล้วปีอะไรมีสีเดียว
ปีโป้อันเดียว
แล้วปีอะไรไม่มีสีครับ
ปีโป้หมดแล้ว
อะไรเอ่ยสวยแต่เหม็น
นางสาวไทยตด
ประเทศไทยมีอะไรครอบครอง
สะพานไงครับ
ทำไมเรือไททานิกถึงล่ม
เพราะมันมีหลังคาไงล่ะ
ทำไมเราไม่ควรดื่มสุราขนาดขับรถ
เพราะว่าเหล้าจะหก
ทำไมหินถึงจมน้ำ
เพราะว่าหินว่ายน้ำไม่เป็น
ทำไมฝนจึงตก
เพราะว่าฝนไม่อ่านหนังสือ
จังหวัดอะไรชีอ้อน
สงขลาไงล่ะ
ตดสีอะไร
สีขอบขอบตูด
หอยทากมีเขาเป็นอะไร
เป็นไปไม่ได้
เกาะอะไรหาดูยากที่สุด
เกาะอกหลุด
โคอะไรมีแต่หนังไม่มีเนื้อ
โคลัมเบียพิกเจอร์
ร้านอะไรพระไม่กล้าเดินผ่าน
ร้านลับอัดพระ
เบียร์อะไรกินแล้วไม่เมา
เบียร์ช้างกินแล้วภาคภูมิใจ
ปลาอะไรมีรูอยู่ตรงกลางเหรอจ๊ะ
ปลาปีก้า
พระอะไรหาเรื่องตาย
พม่าแหกคุก
อะไรเอ่ยทำเพื่อวัดอย่างเดียวเลยห้ามตอบว่าพระ
ไม้บรรทัด
อะไรเอ่ยเย็นที่สุดในโลก
ผู้หญิง
ยังไง
เพราะแค่เห็นก็ทำให้แข็งแล้ว
ปลาอะไรเป็นนายก
ปลาหยุดเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.